โล่รางวัลต้องเข้า ใหม่ดาวิกานุ่งบิกินี่แซ่บร้อนแรงยิ่งกว่าสึนามิเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่หิ้วกระเป๋าในช่วงซัมเมอร์ไปพักผ่อนรับลมทะเลชิลๆสำหรับนางเอกมากฝีมือใหม่ดาวิกา งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดหยิบชุดว่ายน้ำหลากหลายสไตล์ไปด้วย ซึ่งแต่ละชุดบอกได้คำเดียวว่าแซ่บระเบิดแตกมากมากไม่ว่าจะเป็นชุดบิกินี่คาวบอยสุดเผ็ด อวด body ที่เป๊ะปัง หรือจะมาเป็นสายหวานบิกินี่สีชมพู พร้อมชุดเดรสคลุมแหวกอกเกือบถึงเอว อวดความแซ่บที่ใครก็ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ล่าสุดยกมาอีกเซตที่เรียกความฮือฮาได้แบบไร้ที่ติ มาในชุดบิกินี่สีดำ โชว์สัดส่วนรูปร่างผอมเพรียว อกเอวมาเต็ม โพสท่า inner สุดพลัง พร้อมแจกรอยยิ้มที่สดใส ถึงแม้จะมีเสื้อคลุมซีทรูปิด ก็ไม่อาจต้านความเร่าร้อนของสาวใหม่ได้เลยจริงๆจ้า ทั้งน่ารัก ทั้งแซ่บแบบนี้ ขอยกโล่รางวัลเจ้าแม่สายแซ่บไปเลยจ้า